มีเพื่อนผมอะครับถามผมว่าเขามีที่ดินอยู่แปลงนึงแล้วก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงกับที่ดินแปลงนี้ดีคราวนี้ผมก็เลยให้คำแนะนำเขาไปว่าถ้าอยากจะสร้างบ้านขายนะครับคราวนี้ก็ดูเราก็จะเห็นว่ากลุ่มที่เข้ามาสร้างบ้านขายครับเราจะเห็นว่าคนที่สนใจบ้านเหล่านั้นเป็นคนประเภทไหนซึ่งจะได้ตอบได้ว่าคนที่สนใจมาอยู่ในทำเลเนี่ยเป็นใครเขามีรายได้ประมาณเท่าไหร่แล้วคราวนี้พอมาถึงที่ดินของตัวเองเนี่ยก็จะได้รู้ว่าโอเคนะประมาณที่ดินที่ลูกค้าคาดหวังอยู่ขนาดเท่าไหร่บ้านเป็นโมเดลแบบไหนเนี่ยเริ่มต้นได้โดยง่ายเลยครับเราก็ไปที่กรมที่ดินหรือเราไปหารังวัดที่เป็นเขาเป็นรังวัดเอกชนนอกพื้นที่ครับขอให้เขามาแบ่งแปลงที่ดินในไซส์ที่เราไปสืบตลาดมานั่นน่ะว่าขนาดประมาณเนี่ยเป็นขนาดที่คนเขาคาดหวังอยู่เสร็จแล้วเราก็ขอให้เขาแบ่งแปลงก็เป็นแบบว่าแบ่งเป็นขนาดประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาแบบบ้านที่เราคิดว่าตรงตามที่ลูกค้าเราต้องการเนี่ยวางบนแปลงแปลนนั้นและลองทำการตลาดดูครับ